สวัสดีเพื่อนพ้องและน้องพี่ทุกคนครับพบกับผมกับ kigrolet นะครับผม นี่คือ10อันดับเกมฟาร์มเวลหรือว่าเกมแนวพัฒนาตัวละครอะไรงี้นะ ต้องบอกเพื่อนๆกันว่าไม่ใช่แค่เกมแนว MMO อย่างเดียวจะมีเกมหลากหลายแนวแล้วก็ผมที่เราสามารถพัฒนาตัวละครเราได้ แล้วก็ออกไปต่อสู้แล้วออกไปเจอกับคนอื่นอะไรงี้นะเป็นเกมที่เจ๋งมากๆเลยครับผมซึ่งรวบรวมเกมสุดเจ๋งมาให้แล้วในคลิปนี้ แต่ต้องบอกเลยว่าแต่ละเกมเนี่ยคือสบายใจได้นะคือมีแต่เกมน่าเล่นทั้งนั้นเลยครับผมต้องบอกกันว่าชื่อเกมและการดาวน์โหลดเนี่ยคือเพื่อนๆสามารถดูได้ที่ช่องคอมเมนต์เลยนะจะปักหมุดเอาไว้ให้ครับผมสำหรับเกมในคลิปนี้จะมีเกมอะไรกันบ้างก็ก่อนที่ไปดูเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะขอบคุณมากแล้วครับผมโอเค let's go เกมอันดับที่ 10 Ni no Kuni Cross Worlds ก็ผม ถ้าใครชอบในเกมแนวฟาร์มเวลหรือว่าอยากได้เกมแนวพัฒนาตัวละครก็นี่แล้วก็ผม ต้องบอกว่าเกมนี่คือมานานพอสมควร แต่ว่าเกมนี่คือยังน่าเล่นมากๆเลยนะ ซึ่งภายในเกมนี่คือจะมีตัวละครให้เราเนี่ยเลือกเล่นด้วย ซึ่งตัวละครแต่ละตัวเนี่ยจะมีความสามารถแล้วก็จะมี skill เฉพาะด้วยนะคือเจ๋งมากๆแล้วก็ผมซึ่งแน่นอนในเกมนี่คือเราสามารถพัฒนาตัวละครได้คือฟาร์มเวลต้องบอกว่าในเกมนี่คือมีในเรื่องที่น่าสนใจมากๆเลยนะแน่นอนเกมเป็นเกมภาษาไทยก็ผมเราสามารถเล่นตามได้นะ ซึ่งในเกมนี่คือจะมีเรื่องราวต่างๆ มากมายเลยคือไม่ใช่แค่เราต้องพัฒนาตัวละครเราแค่ตัวเดียวอะไรอย่างงี้นะ ซึ่งจะมีเหล่าคู่หูด้วยจะมีเหล่าสัตว์เลี้ยงต่างๆมากมายผมเราสามารถพัฒนาได้ด้วย เราสามารถจับคู่หูสัตว์เลี้ยงเรามาช่วยเราต่อสู้ได้ด้วยนะแน่นอนเราสามารถเปิดกาชาได้ก็ผมเป็นเกมที่เจ๋งมากๆเลยเพราะฉะนั้นสำหรับใครชอบในเกมแนวที่เราสามารถเล่นกับเพื่อนได้เล่นคนเดียวก็มันก็นี่นะก็ผมต้องบอกในเกมนี่คือภาพสวยอลังการพอสมควรนะบอกเลย skill เนี่ยคือตุ้มตามมากครับผมความเจ๋งของเกมนี่คือในเรื่องคือน่าสนใจมากเลยนะเพราะฉะนั้นสำหรับใครอยากได้เกมแนวฟาร์มเลเวลหรือว่าอยากได้เกมแนวพัฒนาตัวละครก็นี่นะครับผมได้เป็นเกมที่อลังการมากๆเลยนะภาพสวยมากเลยด้วย ถ้าชอบในเกมแนวอนิเมะอยู่แล้วก็นี่เลยครับผมติดเครื่องเอาไว้ได้นะ แน่นอนเกมนี่คือจะมีลูกเล่นเยอะแล้วก็จะมีระบบ PVP ด้วยนะเป็นเกมที่มันมากๆเลยสำหรับใครสนใจในเกมนี้เป็นเกมออนไลน์ต้องใช้เน็ตนะ เกมอันดับที่ 9 Honor of Kings ครับผม มาแนวเกมภาพสวยอลังการในเกมเองนะสำหรับใครอยากได้เกมนั้นที่เราสามารถต่อสู้กับเหล่าบอสหรือว่าเหล่า monster สุดยักษ์ได้ก็นี่เลยครับผม ซึ่งเกมนี้เป็นเกมที่ภาพสวยอลังการมากๆเลยนะ ตอนนี้คือข่าวกำลังจะมาแล้วครับผม ซึ่งในเกมนี่คือจะมี skill ที่อลังการให้เราเลือกใช้ด้วย ซึ่งแน่นอนเกมเราสามารถพัฒนาตัวละครของเราได้แบบหลากหลายรูปแบบแล้วครับผมเกมนี้เป็นเกมต่อสู้ดุมันดุเดือดมากเลยนะเพราะสำหรับใครที่อยากได้เกมแนวฟาร์มเลเวลหรืออยากได้เกมแนวพัฒนาตัวละครก็นี่เลยครับผม ซึ่งในเกมนี่คือจะมีอะไรเราทำเยอะเลยนะสำหรับใครสนใจในเกมนี้เป็นเกมที่อลังการมากๆเลยนะเป็นเกมออนไลน์ต้องใช้ไหนครับผม เกมอันดับที่ 8 Blade of God ครับผม ถ้าใครบอกว่าเนี่ยอยากได้เกมแนวพัฒนาตัวละครก็จริงนะ แต่ว่าอยากได้เกมเอาไว้เล่นคนเดียวมากกว่าอยากได้เกมแนวออฟไลน์มากกว่าก็นี่แล้วครับผม ซึ่งภายในเกมเนี่ยคือเราจะเล่นตามภารกิจในเรื่องหรือว่าเล่นตามด่านๆไปก็ผมเราจะได้ต่อสู้กับเหล่า monster หรือเหล่าบอสต่างๆ มากมายเลยนะ ซึ่งแน่นอนเกมเนี่ยคือเราสามารถพัฒนาตัวละครของเราได้หลากหลายรูปแบบแล้วครับผม ถ้าเราไม่พัฒนาตัวละครของเราเนี่ยเราอาจจะสู้ไม่ไหวอะไรอย่างงี้นะ ซึ่งภายในเกมเนี่ยคือจะมีทั้งอาวุธ skill ต่างๆมากมายให้เราเนี่ยอัปเกรดนะสำหรับใครชอบในเกมในต่อสู้แบบมันดุเดือดก็นี่เลย ซึ่งเราบอกเกมคือจะมีหลากหลายด่านจะมีหลากหลายอย่างให้เราเนี่ยทำมากๆเลยนะสำหรับใครชอบในเกมต่อสู้กับเหล่า monster อยู่แล้วก็นี่นะครับผมซึ่งเข้ามาในเกมนี่คือไม่ต้องคิดอะไรมากเลยผมเราสามารถเข้าด่านแล้วก็ต่อสู้ได้เลยนะเป็นเกมที่เจ๋งมากๆเลยสำหรับใครสนใจในเกมนี้ไม่จำเป็นต้องใช้มือถือสเปคแรงก็สามารถเล่นเกมนี้ได้เหมือนกันนะเป็นเกมออฟไลน์ด้วยไม่ต้องใช้เน็ตก็เล่นได้ครับผม เกมอันดับที่ 7 Odin Valhalla Rising ก็ผม ถ้าใครอยากได้เกมแนวแบบนักรบแบบไวกิ้งเลยก็นี่แล้วก็ผม ซึ่งเกมนี่คือเราสามารถพัฒนาตัวละครของเราได้แบบบ้าคลั่งแล้วก็ผมจะมีอะไรให้เราอัปเกรดเนี่ยคือเยอะมากๆเลยนะ คืออัปเกรดตัวละครของเราให้เทพให้แกร่งแล้วก็เอาไปต่อสู้อะไรอย่างนี้ จะมีพวกเหล่า monster เหล่าบอสต่างๆ มากมายแล้วผมคือโหดมากๆเลยนะเพราะฉะนั้นสำหรับใครอยากได้เกมในนักรบเลยก็นี่แล้วก็ผม ซึ่งภายในเกมนี้คือจะมีลูกเล่นเยอะพอสมควรนะคือแน่นอนเราสามารถเล่นออนไลน์กับคนอื่นได้ด้วยครับผมภายในเกมก็คือจะมีหลากหลายภารกิจให้เราเนี่ยทำด้วยตัวละครก็เยอะพอสมควรนะสำหรับใครชอบเล่นเกมแนวที่มีในเรื่องอยู่แล้วก็นี่นะครับผมเป็นเกมที่ภาพสวยอลังการมากๆเลยสำหรับใครชอบเล่นเกมใน MMO อยู่แล้วก็นี่เลยสำหรับใครสนใจในเกมนี้แน่นอนเกมเราสามารถเล่นกับเพื่อนได้ด้วยครับผมเป็นเกมออนไลน์ต้องเฉนนะ เกมอันดับที่ 6 Genshin Impact ก็ผม ถ้าพูดถึงเกมแนวพัฒนาตัวละครหรือว่าจะได้เกมแนวฟาร์มเลเวลก็หนึ่งในเกมที่น่าสนใจมากๆก็นี่นะครับผม แต่ต้องบอกในเกมนี้ ถ้าจะเล่นก็เตรียมมือถือที่มีสเปคระดับหนึ่งนะเพราะว่าเกมนั่นคือกราฟิกหนักอลังการมากๆครับผม ซึ่งเกมสำหรับใครชอบเล่นเกมแนวอนิเมะอยู่แล้วก็นี่น่าจะเหมาะเลยเพราะในเกมนี่คือเราเล่นในเรื่องนะคือเราเหมือนดูอนิเมะไปด้วยเลยก็ว่าได้นะ ซึ่งภายในเกมนี้จะมีตัวละครหลายๆตัวให้เราเลือกเล่นครับผม แต่ว่าเราจะเปิดได้หรือเปล่าอะไรอย่างงี้นะตัวละครคือจะมีเยอะมากๆครับผม ซึ่งตัวละครแต่ละตัวจะมีท่าต่างกันด้วย แล้วก็จะมีผู้ skill ต่างๆ มากมายให้เราได้เลือกใช้ครับผมแน่นอน skill นี่คืออลังการมากๆเลยนะ ซึ่งเกมนี่คือเราสามารถเล่นคนเดียวก็สนุกอยู่แล้ว แต่ว่าเกมนี้เราสามารถเล่นกับเพื่อนได้ด้วยครับผมเป็นเกมที่เจ๋งมากๆเลยภายในเกมคือ map ค่อนข้างกว้างใหญ่ครับผมเราสามารถสำรวจ map ได้ จะมีพวกเหล่าบอสหรือว่าจะมีพวกเหล่า monster ต่างๆมากมายครับผมคือเราสามารถต่อสู้และผจญภัยได้นะสำหรับใครชอบในเกมในเมผจญภัยก็นี่เลยครับผมเป็นเกมออนไลน์เต็มรูปแบบต้องใช้เน็ตนักเล่นนะติดเครื่องไว้ได้เลย เกมอันดับที่ 5 Land of Eno ครับผม ถ้าใครอยากได้เกมนักรบหรือว่าอยากได้เกมมาต่อสู้ก็นี่แล้วครับผม ซึ่งเกมนี่คือเราจะได้ต่อสู้กับเหล่า monster ต่างๆ มากมายนะครับผมเป็นเกมที่เจ๋งมากๆเลยนะ คือไม่ต้องคิดอะไรมากแล้วครับผม เข้ามาในเกมนี้เราสามารถต่อสู้ได้เลยนะ แล้วก็จะมีอาวุธต่างๆ มากมายให้เราเลือกใช้ด้วยครับผม เราสามารถเลือกใช้ตามแบบตามสไตล์ที่เราชอบเลย ซึ่งจะมีอาวุธต่างๆ มากมายให้เราเลือกใช้ด้วยนะคือจะมีอาวุธหลากหลายรูปแบบนะผมเราสามารถเลือกได้ตามแบบตามสไตล์ที่เราชอบ ซึ่งแน่นอนเกมนี้คือเราได้ต่อสู้กับเหล่า monster หรือว่าเหล่าบอสต่างๆ มากมายแล้วผมแล้วก็มันมากๆเลยนะสำหรับใครชอบเกมมาต่อสู้อยู่แล้วก็นี่นะครับผมแน่นอนเกมนี้เราสามารถเล่นตอนว่างได้นะตามแบบตามสไตล์ที่คุณต้องการเลยสำหรับใครสนใจในเกมนี้เป็นเกมออนไลน์ต้องเฉน็ตนะ เกมอันดับที่ 4 Cyber Action Cyberpunk RPG ครับผม ถ้าใครบอกเนี่ยอยากได้เกมแนวฟาร์มเลเวลหรืออยากได้เกมแนวพัฒนาตัวละคร แต่ว่าอยากได้เกมแนวอื่นบ้างก็นี่เลยครับผม ซึ่งในเกมนี่คือจะมีตัวละครให้เราเลือกเล่นเนี่ยคือเยอะมากๆเลยนะ ซึ่งตัวละครแต่ละตัวจะมีความสามารถด้วย ซึ่งภายในเกมเนี่ยคือจะมีลูกเล่นเยอะจะมีอะไรหลากหลายอย่างให้เราเนี่ยทำมากๆครับผมแน่นอนเกมเราสามารถต่อสู้แบบมันดุเดือดมากๆเลยนะอารมณ์คล้ายเกมยุคอนาคตอะไรอย่างงี้เราสามารถพัฒนาตัวละครของเราได้แต่งตัวต่างๆคือได้หมดแล้วครับผมจะมีชุดแฟชั่นเนี่ยคือเยอะมากๆเลยนะสำหรับใครชอบในเกมแนวที่เราสามารถเล่นออนไลน์กับคนอื่นได้ก็นี่นะครับผมภายในเกมเนี่ยคือจะมีลูกเล่นคือเยอะมากๆเลยนะเราสามารถพัฒนาที่อยู่ของเราได้หรือพัฒนาตัวละครของเราได้ครับผมแล้วก็จะมีอาวุธต่างๆมากมายให้เราเลือกใช้ด้วยนะเป็นเกมต่อสู้ที่มันดุเดือดมากๆเลยสำหรับใครสนใจในเกมนี้นี่เป็นเกมที่เราสามารถเล่นออนไลน์กับคนอื่นได้ด้วยนะเป็นเกมออนไลน์ต้องใช้ไหนครับผม เกมอันดับที่ 3 Guardian Odyssey ก็ผม ถ้าใครบอกว่าเนี่ยอยากได้เกมแนว MMO หรือว่าอยากได้เกมแนวต่อสู้ก็นี่แล้วก็ผม ซึ่งเกมก็คือจะมีตัวละครคือเยอะมากๆครับผมแน่นอนเราสามารถพัฒนาตัวละครของเราได้แบบเต็มขั้นเลยก็ผมจะมี skill คือเยอะมากๆเลยนะ ซึ่งในเกมก็คือจะมีภารกิจในเรื่องจะมีเรื่องราวต่างๆมากมายให้เราได้เล่นด้วยก็ผมแน่นอนอย่างที่บอกเกมนี้จะมีของให้เราอัปเกรดคือเยอะมากครับผมและก็เกมนี้คือภาพสวยพอสมควรนะเกมนี้คือ skill อลังการมากๆครับผมสำหรับใครชอบในเกมใน MMO หรือว่าอยากได้เกมต่อสู้แบบมันดุเดือดก็นี่เลยเป็นเกมออนไลน์ต้องเช่นนะ เกมอันดับที่ 2 Combat Magic ก็ผมนี่ยินดีนำเสนอมากๆเลยนะเกมนี้สำหรับใครที่บอกว่าเนี่ยไม่อยากได้เกมที่มันยุ่งยากอะไรเงี้ยแล้วเป็นคนขี้เบื่อด้วยก็เอาเกมนี้ไปลองเล่นดูได้นะอันนี้แนะนำก็ผมซึ่งเกมนี่คือเป็นเกมแนวสงครามอะไรอย่างงี้ซึ่งแน่นอนเราสามารถเล่นออนไลน์คนอื่นได้ครับผมซึ่งในเกมก็คือจะมีนักรบให้เราเนี่ยเล่นนะแน่นอนเราสามารถเลือกอาวุธต่างๆที่เราต้องการได้ครับผมจะมี skill ให้เราเนี่ยใช้ด้วยนะอย่างเช่นไม้เท้าหรือไม้กระทาอะไรเงี้ยเราสามารถใช้เวทมนต์ได้ครับผมคืออาวุธแต่ละอย่างก็จะใช้ต่างกันไปอะไรเงี้ยจะมีอาวุธคือเยอะมากครับผมแน่นอนเราสามารถซื้อชุดเกราะต่างๆมากมายแล้วก็ต่อสู้คนอื่นได้ก็ผมเป็นเกมที่มันมากๆเลยนะเราสามารถต่อสู้กับเหล่าบอสต่างๆได้ก็ผมคือจะมีบอสฝั่งตรงข้ามด้วยนะฝั่งเราก็มีครับผมเราต้องต่อสู้แล้วเอาชีวิตรอดต่อไปให้ได้จะมีหลากหลายด่านให้เราได้เล่นมากๆเลยนะส่วนใครชอบในเกมสงครามก็นี่เลยผมพัฒนาตัวละครของเราให้เทพแล้วก็ออกไปต่อสู้คนอื่นอะไรอย่างนี้เป็นเกมที่เจ๋งมากๆแล้วครับผมไม่หนักเครื่องด้วยในเกมนี้เป็นเกมออนไลน์ต้องเฉลยครับผม เกมอันดับที่ 1 One Piece Bounty Rise ครับผมเอาเกมแนวอนิเมะมาบ้างนะ ซึ่งเกมก็คือจะแหวกแนวจากเกมอื่นบ้างเพราะว่าเกมนี้เป็นเกมแนวอนิเมะต่อสู้ครับผม ซึ่งเกมนี้เราสามารถพัฒนาตัวละครของเราได้ครับผม ซึ่งแน่นอนสำหรับใครที่ชอบ One Piece แล้วก็เป็นสาวกของ One Piece อยู่แล้วก็นี่นะครับผมได้เป็นเกมที่คุณภาพเยี่ยมมากๆเลยนะคือลองเล่นดูเกมนี้ได้ครับผมถ้าชอบ One Piece อยู่แล้วเนี่ยเพราะในเกมก็คือจะมีตัวละครจาก One Piece เนี่ยคือเยอะมากๆครับผมอารมณ์ไปคล้ายเกมชิงธงอะไรอย่างนี้ ซึ่งเราต้องชิงธงครับผมว่าใครได้ธงมากที่สุดก็ชนะนั่นเองนะแต่ว่าระหว่างที่ชิงธงก็ต้องต่อสู้กันนะนี่ว่านี่ธงฉันธงฉันแย่งกันอะไรอย่างงี้นะเป็นเกมที่มันมากๆครับผมซึ่งแน่นอนตัวละครคือเยอะมากๆเลยนะ ซึ่งเราชอบตัวละครไหนก็สามารถพัฒนาอัปเกรดได้ถ้าเราไม่อัปเกรดอะไรเงี้ยอาจจะสู้ไม่ไหวครับผมสำหรับใครชอบในเกม One Piece อยู่แล้วก็นี่เลยเป็นเกมที่มันมากๆเลยนะติดเครื่องไว้แล้วครับผมคนที่เบื่อง่ายก็เล่นเกมไม่ได้นะเป็นเกมออนไลน์ต้องเช่นไหนครับผม โอเค คลิปนี้ต้องลากันไปก่อนก็ผมมาเจอคลิปหน้านะสำหรับใครที่ชอบเกมอะไรในคลิปนี้ หรือว่าถ้าเพื่อนๆเนี่ยอยากได้เกมอะไรไหนเพิ่มเติมหรืออยากได้เกมแนวอื่นก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะอยากได้แบบไหนคือบอกก็ได้แล้วก็ผมที่สำคัญเนี่ยคือเกมยังไม่จบแค่นี้นะเดี๋ยวจะมีคลิปขึ้นมาก็ผมถ้าบอกว่าเนี่ยอยากได้เกมมากกว่านี้หรือว่าอยากหาเกมได้เพิ่มเติมก็หรือว่าดูคลิปเฉยๆก็สามารถกดดูคลิปเราไปได้นะเดี๋ยวจะมีคลิปขึ้นมาก็ผมจะมีเกมนั้นอีกเพียบเลยให้เพื่อนๆสามารถกดเข้าไปดูได้นะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆที่กดเข้ามาดูครับผมชิปเกมมาเฟรนบ๊ายบายกดดูคลิปเราไปได้เลยแล้วเจอคลิปหน้านะ